ฮัลโหล สวัสดีค่ะ พบกับช่อง Joeydogmaster อีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะเรามีแขกพิเศษนะคะ ที่เป็นคำถามจากทางบ้าน จะส่งเสียงมาถามพวกเรานะคะ มีเรื่องอะไรเดี๋ยวเพื่อนๆไปฟังกันนะคะ
คำถามวันนี้นะครับเป็นเกี่ยวกับน้องหมาในหน้าร้อนครับว่าน้องหมาในหน้าร้อนเนี่ยจะใช้ชีวิตอยู่กับเราได้ยังไงบ้าง
เรามาดูกันเลยค่ะ
คำถามแรกเลยนะครับในฤดูร้อนเนี่ยที่อากาศร้อนมากๆเลยนะครับมีผลต่อความรู้สึกของน้องหมาหรือไม่และน้องหมาจะเครียดไหมครับ
อุ้ยถ้าถามว่ามีผลกับชีวิตของน้องหมา มันมีผลแน่นอนครับ แล้วก็น้องหมาเครียดแน่นอนนะ เพราะว่าช่วงหน้าร้อนเนี่ยไม่ว่าจะเป็นหมาหรือคนหรือพวกเราเองเนี่ย ก็ร้อนแล้วก็มีผลกระทบ แต่ว่าพวกเราเนี่ยใส่เสื้อผ้านะ พวกเราใส่เสื้อผ้าบางได้นะ แต่หมามันมีขน2ชั้นนะคะ บางตัวมีขน1ชั้นก็จริงแต่ก็ร้อนอยู่ดี ถ้าเทียบขน2ชั้นของน้องหมาเนี่ยเท่ากับเราใส่เสื้อทับลงไป7ชั้นนะ คิดดูว่าน้องหมาจะร้อนมากแค่ไหนนะคะ เพราะฉะนั้นเราจะต้องเตรียมตัว แล้วก็เหมือนกับเตรียมอุปกรณ์ด้วยนะคะ ถ้าเกิดเราจะพาหมาไปเดินเล่น แล้วก็ต้องระวังเรื่องของหมาเป็น heat stroke ด้วย การดูแลด้วย
อ๋อครับแล้วในช่วงเนี้ยเป็นฤดูร้อนพอดีเลยครับพี่โจอี้เนี่ยมีวิธีการเตรียมตัวสำหรับน้องหมายังไงบ้างในหน้าร้อนนี้ครับ
ปกติพี่เนี่ยชอบพาหมาไปข้างนอก ไปเดินเล่นนู่นนี่นั่น พี่ก็จะมีกระเป๋าใบหนึ่งเนี่ยที่เตรียมฟอกกี้เอาไว้นะคะ ฟอกกี้แล้วก็น้ำ
อื ม
เนี่ยอาจจะเป็นน้ำเย็นก็ได้ แต่ว่าห้ามใช้น้ำแข็งนะคะ เพราะว่าพี่ไปฝึกตามบ้านหรือว่าคุยกับลูกค้าเนี่ย
อืม
ลูกค้าจะเอาน้ำแข็งให้หมากินช่วงหน้าร้อน
อืม
ซึ่งมันเป็นสิ่งที่ผิดมากๆ เพราะว่าอย่าลืมว่าร่างกายอุณหภูมิของภายในของเราเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นคนหรือหมา ร่างกายเรามีอุณหภูมิที่ร้อนนะคะ พอเราร้อนๆแล้วเรากินน้ำแข็งเข้าไปเนี่ย มันอาจจะทำให้เส้นเลือดมันหดตัว
อืม
และอาจจะช็อกได้นะคะ ก็คืออย่าใช้น้ำแข็งในหน้าร้อนกับน้องหมานะคะ
อืม
ก็วิธีการก็คือเตรียมฟอกกี้นะ ใส่น้ำมาไว้ เตรียมขวดน้ำมาไว้นะคะ เตรียมชาม เตรียมผ้าเย็นเอาไว้นะคะ และน้ำแข็งเนี่ยเตรียมต่างหาก ถ้าอยากเตรียมใส่กระติก แต่ไม่ได้ให้หมากินนะ เตรียมเพื่อว่าเผื่อกรณีเป็น heat stroke
อืม
เราจะเอาผ้าที่เราเตรียมไว้เนี่ย เอาน้ำแข็งไว้ที่ผ้า แล้วก็ประคบวางขาละใต้รักแร้นะคะ คอแล้วก็หัว แล้วก็ฟอกกี้ฉีดตาม เท้าเขาอุ้งเท้าเนี่ยเป็นจุดที่ร้อนมากๆ เพราะน้องหมาเนี่ยไม่มีต่อมเหงื่อ พอน้องหมาไม่มีต่อมเหงื่อ มันก็ไม่สามารถระบายความร้อนได้นะคะ เราก็ต้องใช้ฉีดฟอกกี้เข้าปาก อย่าให้น้องหมาดื่มน้ำ เวลาที่น้องหมาช็อกไปแล้ว แต่ถ้ายังไม่ช็อก แต่เราเห็นว่าน้องหมาร้อน เราก็ให้น้องหมาดื่มน้ำ อย่าให้ขาด
อื ม
แล้วก็อาจจะมีพัดลม เดี๋ยวนี้มันก็จะมีพัดลมพกพาเนาะ พัดลมที่แบบไอน้ำอะไรเงี้ยช่วยได้นะคะ ก็คือเตรียมอุปกรณ์พวกนี้ไว้ก่อน เวลาที่เราจะออกจากบ้าน เตรียมไว้ใช้ไม่ใช้ไม่เสียหาย
แล้วในกรณีที่อยู่บ้านหรือว่าไปข้างนอกนะครับถ้าน้องหมาช็อกเนี่ยมีวิธีปฐมพยาบาลต่างกันไหมครับ
จริงๆไม่ต่างกันเลย ทั้งอยู่ข้างนอกและอยู่ในบ้าน แต่อยู่ในบ้านจะสบายกว่าตรงที่ว่าเราอยู่ indoor แล้วเราหยิบอุปกรณ์ง่าย แต่ถ้าเราอยู่
อืม
outdoor แล้วเราไม่มีอุปกรณ์ตามที่เราบอกว่าเราไม่ได้แบกกระเป๋าใบนั้นไปเนี่ย มันจะลำบากมากๆ เพราะว่าเราไม่รู้หรอกว่าจุดที่เราไปเนี่ย เฮ้ย เราจะเจอน้ำแข็งไหม เราจะมีน้ำไหม เพราะฉะนั้นสิ่งพวกนี้ถ้าเกิดเพื่อนๆจะเอาหมาไปข้างนอก ไม่ว่าจะเป็นห้าง
อืม
ห้างเนี่ยยังต้องเอาไปเลย เพราะว่าเขาไม่ให้เราเข้าห้องแอร์
อ๋อใช่
เราก็แต่แล้วเวลาที่น้องหมาเป็น heat stroke ช็อกเนี่ย บางทีมันแค่ไม่กี่วินาทีเขาก็ไปแล้ว
อืมครับ
แล้วก็อีกเรื่องนึงนะคะที่ไม่แนะนำให้ทำอย่างยิ่งข้อห้ามเลย ข้อห้ามเมื่อกี้ข้อหนึ่งก็คือน้ำแข็ง
อ่าครับ
น้ำแข็งอย่าให้กินโดยตรง เพราะว่ามันจะทำให้เส้นเลือดหดตัวนะคะ สองก็คือ อย่าโกนขนน้องหมา จนเกรียน เพราะว่าเราเห็นเยอะมากเลยที่แบบหน้าร้อนแล้วก็เฮ้ยขนมันเยอะไปโกนขนมันออกแล้วกันจะได้เย็น เป็นความคิดที่ผิดมากๆนะคะ เพราะว่าจริงๆขนน้องหมามีประโยชน์นะคะ เวลาที่แดดส่องลงมาที่ตัวเขาเนี่ย ขนมันจะเหมือนกับเสื้อเราที่เวลาเราใส่เสื้อแขนยาวใส่หมวกใส่อะไร
อืม เหมือนเสื้อผ้าน้องหมา
เหมือนใช่เสื้อผ้าน้องหมาที่เขาแบบว่าปรับอุณหภูมิก่อนที่จะเข้าไปถึงผิวหนังค่ะ แต่ถ้าเกิดว่าเราไปโกนขนทิ้งไปเลยนะ
อืม
มันก็จะเข้าผิวหนังโดยตรง ไปจับตัวน้องหมาที่ผิวมันจะร้อนมากๆ
อืม
มันจะไม่มีการปรับ ทีนี้ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆบอกกลัวเขาจะร้อนอย่างเงี้ย เราตัดให้สั้นลงเฉยๆ ตัดให้สั้นลง
อืม
แล้วก็เลือกโกนแบบ แต่ไม่ใช่เกรียนนะ ไม่ใช่โกนจนเกรียน เหลือไว้สักนิดนึง ตรงใต้ท้องใต้รักแร้เนี่ยได้ แต่ไม่ใช่ข้างบนตัว เพราะข้างบนตัวจะแสงแดดส่องโดยตรงใช่
ช่วงที่แดดไม่ถึงใช่ไหมครับ
มันก็เหมือนเราใส่หมวกอะ
ครับ
อะไรแบบนั้นนะคะ อย่าใส่เสื้อให้น้องหมานะคะ แล้วก็พยายามอย่าใส่สายรัดอกฟรุ้งฟริ้งอะไรมากมาย เพราะว่ามันจะร้อนนะคะ
แล้วมีคำถามหนึ่งครับในช่วงหน้าร้อนเนี่ยเราสามารถพาน้องหมาไปเดินเล่นได้ปกติเหมือนอากาศทั่วไปไหมครับ
คือจริงๆไม่แนะนำให้เดินในช่วงเวลาปกติที่แบบสมมติอย่างเช่นลูกค้าบอกว่าไปเดินช่วง 4-5 โมงในช่วงเวลาที่หน้าไม่ได้ร้อนมาก
อืม
แต่ทุกวันนี้ปกติเราก็จะพาหมาเดิน 5 โมงเย็น หรือไม่ก็ถ้าเป็นคนตื่นเช้าก็ 6 โมง 7 โมงเช้า 6 โมงเช้ายังโอเคอยู่
อืม ช่วงแดดไม่แรง
ช่วงแดดไม่แรง แดดไม่ทำให้เป็นมะเร็ง
อืม
แต่ถ้าตอนเย็นเนี่ยขอเปลี่ยนเป็น 5 โมงครึ่ง 6 โมงแทน เพราะว่า 5 โมงในช่วงหน้าร้อนก็ยังร้อนอยู่
อืม อ๋อใช่ใช่ครับ
แล้วก็อย่าใส่ถุงเท้า อย่าใส่รองเท้าให้น้องหมาเวลาไปเดินค่ะ เพราะว่าการใส่ถุงเท้ารองเท้าให้น้องหมาไปเดินเนี่ย เพื่อนๆอาจจะคิดว่าเป็นการปกป้องเท้าเขาที่แบบร้อนๆใช่ป่ะ ที่เมื่อกี้เราพูดถึง แต่จริงๆอย่าลืมนะว่าอุ้งเท้าเขาก็เป็น เป็นจุดที่ระบายความร้อน
ในอย่างเช่นถ้าพี่โจอี้เนี่ยพาน้องหมาไปเดินเล่นช่วงหน้าร้อนพี่โจอี้ก็จะมีกระเป๋าอย่างที่บอกในช่วงข้อ่แรกๆติดตัวไว้ตลอดเลย
ใช ใช่กระเป๋าต้องติดตัวไว้ตลอดเลยว่าเฮ้ยเผื่อฉุกเฉินอะมันจะต้องอย่างน้อยๆอะสมมุติเราไปเดินแค่ในหมู่บ้านเราจะแบบโหมานั่งพกงี้วุ่นวายว่ะเพราะบ้านเราก็อยู่แค่นี้เองอยู่ในหมู่บ้าน
อืม อ่าอ่าครับ
เราพกฟอกกี้กับน้ำดื่ม
อืมฟอกกี้กับน้ำดื่ม
แล้วก็คอยให้ระหว่างเดินพอให้ระหว่างเดินมันจะไม่มีการเกิด heat stroke เพราะมันไม่ได้ขาดน้ำแต่อย่าให้ทีเดียวเยอะๆเพราะน้องหมาจะอาเจียน
อืมครับ ครับพี่โจอี้อย่างที่คุมในหน้าร้อนแล้ว
ใช่ใช่
แล้วในฤดูร้อนเนี่ยครับพี่โจอี้มีเรื่องที่จะฝากถึงเพื่อนๆในหน้าร้อนเนี่ยไหมที่เพื่อนๆที่เลี้ยงหมาไม่ว่าจะเลี้ยงหมามานานแล้วหรือว่าเพิ่งเริ่มต้นเลี้ยงหมาในหน้าร้อนนี้ครับ
จริงๆแล้วถ้าเกิดว่าเริ่มต้นในหน้าร้อนเนี่ยเราควรจะรู้ว่าน้องหมาเป็นคือเขาพูดไม่ได้เนาะ
ครับ
เขาพูดไม่ได้เขาพูดไม่ได้เหมือนเราว่าเขาร้อนแต่เขาร้อนแน่นอนทีนี้เวลาที่เขาร้อนเนี่ยเขาก็จะระบายออกทางปาก แล้วก็ทางสีหน้า
อืม
การหอบการหายใจ ลมที่หายใจออกมามันจะเป็นลมร้อนให้เราสังเกตค่ะว่าลมที่เขาหายใจออกมามันร้อนมากหรือยังลูกค้าจะถามว่าเอ้ยแล้วเราจะรู้ได้ว่าหมาร้อนแล้ว
อืม
มันใกล้เป็น heat stroke แล้วหรือมันร้อนแล้ว ง่ายๆเลยแล้วการหายใจ
การหายใจ
ความถี่ แล้วก็หัวใจที่เขาเต้น
ครับ
ดูอย่างนี้ก่อน แล้ว
ดูเบื้องต้น
ดูเบื้องต้นก่อนน้ำลายที่ไหลออกมา
อืม
อันนี้คือเบื้องต้นแบบนึกภาพตามเนาะ
ครับ
พอเบื้องต้นเราเห็นละเฮ้ยอันนี้คือร้อน
อืม
เราก็ควรหยุดเดินให้เขาพักแล้วก็เวลาที่จุดที่พักอย่าพักที่ปูนซีเมนต์
ครับ
พยายามพักที่หญ้าหรือว่าพื้นดินเพราะปูนซีเมนต์มันดูดความร้อนใครๆก็รู้เนาะ
อืม ใช่ครับ
หรือว่าเอาเข้าในอาคาร indoor
อืม
อันนี้เป็นสิ่งที่เราจะต้องรู้แล้วก็เตรียมตัวแล้วก็วางแผนว่าเราจะไปไหนวันนี้
ครับ
วันนี้ไปไหนไปเดินที่ไหนมีจุดพักไหมเกิดเหตุฉุกเฉินจะทำยังไงตรงนั้นมีจุดที่ให้เราแบบเป็น safe zone ให้น้องหมาเราไหมและเราควรจะไปไหม <laughs> หรือว่าเลี่ย
คือเราต้องวางแผนก่อนออกจากบ้านเลย
ง แล้วก็เวลาที่เราจะไปเผื่อรถติดเผื่อนู่นเผื่อนี่เราต้องเผื่อหลายๆอย่างเพราะฉะนั้นเราคิดว่าสิ่งที่จะฝากคือการวางแผนมากกว่าการวางแผนว่าไปไหนทำอะไรกี่โมงเตรียมอะไร
อืม
และถ้าเกิดเหตุต้องทำยังไงเพราะว่าหมาแต่ละสายพันธุ์แต่ละบ้านก็ไม่เหมือนกัน
ใช่ใช่ครับ
แต่การเตรียมตัวเหมือนกันถ้ามีอะไรเพิ่มเติมเพื่อนๆก็สามารถคอมเมนต์ถามมาได้นะคะหรือว่าแชร์กันว่าสมมติเพื่อนๆบอกว่าเฮ้ยครูที่พูดมามันยังไม่ครอบคลุมมันเราไปเจอเรื่องนี้มานะมีเรื่องนี้เข้ามาหรือเกิดเหตุการณ์นี้เข้ามาเราเคยทำอะไรบ้างก็มาแชร์ให้พวกเราฟังบ้างก็ได้นะคะแต่อันนี้เป็นสิ่งที่แบบพี่ทำไง
ครับ ได้ครับ
สิ่งที่เราทำ
ได้ นี่ก็เป็นวิธีการเตรียมตัวของพี่โจอี้นะครับสำหรับเพื่อนๆที่สงสัยก็คอมเมนต์มาเดี๋ยวพี่โจอี้ก็จะมาทำคลิปตอบได้เลยครับ
โอเคใช่ ได้ค่ะโอเคค่ะวันนี้ก็ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์เหมือนเดิมนะคะแล้วก็จิตวิทยาไม่ยากนะคะหากเรียนรู้ด้วยหัวใจค่ะบ๊ายบาย